แต่ชุดนี้เส้นเล็กหน่อยนะ
ผัดหมี่โคราชไหมคะดูก่อนได้นะคะน้ำพริกก็มีนะคะ
ดูเส้นมันนิ่มแป๊บ
ผัดหมี่โคราชไหมคะ
เสื้อของที่นี่ละค่ะ
ผัดหมี่โคราชไหมคะ
เตรียมตัวนะ เตรียมตัวนะลูก กระทะร้อนกระทะร้อน เวลาเขี่ยเร็วๆนะ เวลาเขี่ยกระทะเร็วๆนะกิ๊ฟ ที่มันมันเหลือติดกระทะลูกเร็วๆนะ เขี่ยเร็วๆลูกมันร้อนมือเมีย เร็ว
มีโคราชไหมคะ
โอเค อันนี้เส้นเส้นเล็กเนาะ มีเท่านี้เส้นเล็ก สงสัยคนซอยซอยผิดเส้น
ผัดหมี่โคราชไหมคะดูก่อนนะ ผัดหมี่โคราชไหมคะ
เขี่ยเลย
ผัดหมี่ไหมคะ
ขูดข้างบนด้วย ผัดหมี่ร้อนๆจ้า
ผัดหมี่ร้อนๆเลยนะคะดูกันได้นะคะ
โอเคเดี๋ยว เอาวาง หมูวาง
ผัดหมี่ไหมคะ
ร้อนร้อน เกลียแล้วลูก เก็บไว้เลยกิน
จังหวะตูมมาดิ
มันร้อน โอเคลูกมาแล้ว
มี Sunaree ข้างๆจะมีน้ำส้มปุ๋ย ได้จัด ผลไม้
เอานั่นเขี่ยลงมา เอานั่นเขี่ยลง
นำมา จะได้ทานอร่อยเย็นเลย มีสูตรนะยิบได้เปล่าได้เปล่าเนี่ย ไม่ได้สัมผัส ได้ไปตามส่ง